สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กันในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรของทรงกระบอกนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะ ตัวอย่างก็คือถังเก็บน้ำทรงกระบอกของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง สูง สี่ เมตรนะคะ วัดเส้นรอบวงภายในเนี่ยของถังได้เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ เมตร ถังใบนี้เก็บน้ำฝนได้มากที่สุดเท่าใดนะคะ โดยกำหนดค่าพายให้ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ทีนี้ดูข้อนี้ ถ้าเทียบกับโจทย์ในคาบที่แล้วนะคะ ข้อนี้ให้ความสูงมา ปกติโจทย์จะให้รัศมีมาเลยนะคะ แต่ข้อนี้ให้วัดเส้นรอบวงมานะคะ ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าสูตรของเส้นรอบวงเนี่ยมันคืออะไรนะคะ สูตรของเส้นรอบวงของรูปนี้นะคะ เขาบอกว่าให้ สามจุดหนึ่งสี่ แต่สูตรของมันก็คือ สอง พาย r ในการหาเส้นรอบวง เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา ทีนี้เราต้องการหารัศมี รัศมีอยู่ในสูตรเห็นไหมนะคะ เราก็ต้องแก้สมการหาค่า r ออกมา ค่าพาย ค่าพายก็นี่ไงโจทย์กำหนดมาแล้วนะคะ ดังนั้นแก้สมการหาค่า r แสดงว่าต้องเหลือตัวแปร r ตัวแปรเดียวนะคะ โดยการย้ายข้างของจำนวนที่เหลือนะคะ ก็จะได้อ่ะแทนค่าลงไปก่อน สอง คูณกับพาย พายคือ สามจุดหนึ่งสี่ ประมาณนะคะ คูณกับ r r ที่เรายังไม่รู้ค่า เท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ เราก็ย้ายข้างไป ก็จะเหลือ r ตัวเดียว ตัวนี้คูณอยู่ย้ายไปหารทั้งคู่เลย ก็จะกลายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ แป๊บหนึ่ง อันนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายประมาณ เพราะเราแปลงแล้วนะคะ แปลงค่าพายแล้ว เราแทนค่าพายลงไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนเป็นประมาณ หารด้วย สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ นะคะ สองตัวนี้ตัดกัน มันก็จะเหลือค่า r เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นั่นเอง ค่า r ประมาณเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เสร็จแล้วเราเอาค่า r ที่ได้เนี่ย คือรัศมีของรูป เศษหนึ่งส่วนสองเมตรนะคะ เราก็เอามาแทนได้แล้ว เราก็จะสามารถหาความจุของถังเก็บน้ำได้แล้วนะคะ ความจุมากที่สุดของถังเก็บน้ำ มันมีค่าเท่ากับพื้นที่ฐาน คูณความสูง พื้นที่ฐานของเราก็คือ พาย r ยกกำลังสอง คูณกับสูงคือ h นะคะ พาย ค่าพายมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r r คือรัศมี ก็คือ หนึ่งส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง คูณกับ h คือความสูง สูง สี่ เมตรนะคะ ก็จะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ หนึ่งส่วนสอง คูณกับเศษ หนึ่งส่วนสอง เพราะมันยกกำลังสองอยู่ แล้วก็คูณกับ สี่ นะคะ สอง ตัดตรงนี้เหลือ สอง สอง ตัดอีกเหลือ หนึ่ง นะคะ ก็จะกลายเป็น สามจุดหนึ่งสี่ คูณหนึ่ง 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 มันก็จะมีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ แค่นี้เอง อ่ะ ดังนั้นสรุปหน่อย ถังใบนี้เก็บน้ำฝนได้มากที่สุด ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปเขาบอกว่าปลากระป๋องบรรจุในกระป๋องทรงกระบอกสองชนิด สองชนิดนั้นเท่ากัน ความจุเท่ากันนะคะ ดังรูป จงหาความสูงของกระป๋องใบเตี้ย ความยาวที่กำหนดให้มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ เราก็มาดูใบแรกก่อน เขาบอกว่ากระป๋องสองกระป๋องนี้มีความจุเท่ากัน แต่เขาไม่รู้ความสูงของกระป๋องเล็กนะคะ ดังนั้นเราก็จับความจุมันมาเท่ากันเลย ความจุกระป๋องใบเตี้ยนะคะ มันมีค่าเท่ากับความจุกระป๋องใบสูง ทีนี้เราก็ดูว่าความจุของกระป๋องใบเตี้ยเนี่ยมันหาได้จาก พาย r พาย r ยกกำลังสอง h นะคะ แถบนี้ก็เหมือนกัน พาย r ยกกำลังสอง h แต่เราดูก่อน แต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน อันนี้ใบเตี้ย อันนี้ใบสูงนะคะ ใบเตี้ยของเราก็คือใบสีเขียวนั่นเอง พาย ค่าพายเหมือนกันอยู่แล้ว เราก็เอาพายไว้ที่เดิม คูณกับ r r คือรัศมี รัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของรูปนี้ก็เป็น ห้า นะคะ ก็คูณกับ ห้า ยกกำลังสอง h คือความสูงที่เรายังไม่รู้ก็ให้เป็น h ไว้ก่อน เท่ากับ พายแถบนี้เอาไว้เหมือนเดิม คูณกับ r ของใบสูง ใบสูงครึ่งหนึ่งของ เจ็ด คือ สามจุดห้า นะคะ ก็คูณกับ สามจุดห้า ยกกำลังสอง คูณกับ h ความสูงของรูปสูง เอ้ย กระป๋องใบสูงก็รู้แล้วก็คือ สิบ นั่นเอง ทีนี้ ต่อไปอันนี้ เอช หนึ่ง เอช สอง นะคะ เพราะมันไม่เท่ากัน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ต่อไปก็คูณ พายตัดพาย เพราะยังไงก็ย้ายไปหารอยู่แล้วนะคะ ห้า ยกกำลังสองได้ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณอยู่กับ h เท่ากับ สามจุดห้า คูณ สอง เอ้ย คูณ สามจุดห้า นะคะ แล้วก็คูณ สิบ มันก็จะได้ค่าเท่ากับ สามจุดห้า คูณ สิบ อ่า นักเรียน สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นั่นเอง นักเรียนก็ตั้งคูณเอาจุดออกก่อนนะคะ แล้วก็เอา สามสิบห้า คูณ สามสิบห้า จากนั้นก็จะได้คำตอบมาเป็นทศนิยม สอง ตำแหน่ง เพราะมันเกิดจาก หนึ่ง ตำแหน่งคูณ หนึ่ง ตำแหน่ง ก็จะได้ สิบสองจุดห้า คูณกับ สิบ นะคะ เสร็จแล้ว ยี่สิบห้า คูณอยู่ย้ายไปหารกลายเป็น สิบสองจุดสองห้า คูณ สิบ ได้ หนึ่งสองสองจุดห้า หารด้วย ยี่สิบห้า นะคะ เสร็จแล้วเราก็หาร หนึ่งสองสองจุดห้า หาร ยี่สิบห้า ก็ได้ สี่จุดเก้า เรียบร้อยแล้ว หน่วยเป็นเซนติเมตร เพราะมันให้หาความสูงนักเรียน เซนติเมตร นะคะ ดังนั้น ความสูงของกระป๋องใบเตี้ย คือ สี่จุดเก้า เซนติเมตร เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็เอาความจุมาเท่ากัน แล้วก็แก้สมการหาความสูงของมันนั่นเอง เท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น h เอช หนึ่ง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  ก็คือความสูงของใบเตี้ยนั่นเอง โอเค สำหรับนี้วันนี้สวัสดีค่ะ